สวัสดีค่ะ เด็กๆและก็ผู้ปกครองนะคะ วันนี้เราก็จะมา ในหน่วยของกลางวันกลางคืนนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมา ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับ กลางวันนะคะ คุณครูได้บอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้ว การปรากฏการณ์ของเวลากลางวันใช่ไหมคะ เวลากลางวันของเราก็จะมีปรากฏการณ์คือ ดวงอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งกลางวันของเราก็จะใช้เวลาตั้งแต่ หกโมงเช้า จนถึง เวลาเท่าไหร่คะจนถึงเวลาหกโมงเย็นใช่ไหมคะก็จะเป็นอยู่ในช่วงของกลางวัน พอเริ่มพอเริ่มจากนี้ก็จะเป็นเวลากลางคืนนะคะเดี๋ยวคุณครูก็บอกไปในอีกในคลิปหน้านะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ กลางวันก่อนซึ่งกลางวันของเราคุณครูก็บอกไปแล้วว่าก็จะมี ความสว่างและก็มีดวงอาทิตย์ขึ้น การปฏิบัติตนของเรานะคะในช่วงเวลากลางวัน เราปฏิบัติตนอย่างไรใช่ไหมคะเราก็ต้องเป็นต้องมาโรงเรียน ไปทำงานใช่ไหมคะคือ เอ่อเราตื่นเช้าขึ้นมาเราก็อาบน้ำแต่งตัว เด็กๆก็ไปโรงเรียนกันผู้ใหญ่ก็เป็นไงคะไป ทำงานที่ทำงานของตนเองนะคะนั่นคือกิจวัตรประจำวันในการที่เราจะปฏิบัติตนในเวลากลางวันใช่ไหมคะ เอ่อ เด็กๆก็รู้แล้วว่าตอนกลางวันของเรานี้เราต้องทำอย่างไรบ้างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็อยากให้นักเรียนได้ทำใบงานด้วยนะคะใบงานก็จะ ให้นักเรียนได้ทำเอาตอนกลางวันก่อนนะคะ อ่าและก็คุณครูก็จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ การปฏิบัติตนและก็กิจวัตรประจำวันของเราในตอนกลางคืนในในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูก็ อยากจะมาทบทวนให้นักเรียนได้ ท่องสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันกันอีกนะคะเอาไปกันเลยนะคะบางคนก็ท่องได้แล้วแต่บางคนก็ยัง ยังท่องไม่ได้นะคะแล้วก็จะได้เรียนรู้เรื่องสีของเราไปด้วยนะคะเอาไปกันเลยค่ะสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วง อ้าวเราก็มาท่อง ทบทวนสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันซึ่งก็จะมีมีสีประจำวันให้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าสีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูก็ มีหน่วยการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกลางวันก่อนนะคะวันนี้คลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะในหน่วยที่ว่า ในในหน่วยกลางวันกลางคืนเรื่อง ปรากฏการณ์ตอนกลางคืนและก็กิจวัตรประจำวันของเราเราต้องทำอะไรบ้างเวลากลางคืนใช่ไหมคะวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ